다 같이 one 날 따라 two 소리쳐 호 호 뛰어봐 쿵 쿵 날 따라 hey hey 엄마도 파파도 같이 go 신나게 go 소리쳐 호 호 뛰어봐 쿵 쿵 날 따라 hey hey 팝 팝 그래요 팝 Get set ready go. Jumping, jumping, everybody jumping, jumping 다 같이 뛰어 뛰어 jumping, jumping, everybody I don't want to stick now. Jumping, jumping, everybody jumping, jumping 다 같이 뛰어 뛰어 jumping, jumping, everybody I don't want to stick now. I don't want to stick now.
สวัสดีค่ะ พวกเรา Day Out ตอนนี้เราก็อยู่ที่เขาเขียวกันแล้วนะคะ
เรากำลังจะไปดูสัตว์กันค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นแผนที่ค่ะ
สวนสัตว์เปิดเขาเขียว ตั้งอยู่บริเวณเชิงเขาเขียว ห่างจากตัวเมืองศรีราชาประมาณ 25 กิโลเมตร นับเป็นป่าแห่งเดียวในเมืองชลบุรี และเป็นสวนสัตว์ที่มีเนื้อที่มากที่สุดในโลกกว่า 5,000 ไร่ ตั้งขึ้นเมื่อพ.ศ. 2517 โดยฟื้นฟูสภาพป่าเขาเขียวที่เสื่อมโทรมขึ้นใหม่ มีสัตว์ต่างๆให้ชมมากกว่า 300 ชนิด ที่ส่วนใหญ่จะอยู่ในพื้นที่กว้างขวาง ซึ่งจัดสภาพธรรมชาติให้เหมาะสมแก่อุปนิสัยของสัตว์ และให้นักท่องเที่ยวสามารถเดินชมได้อย่างใกล้ชิด ทั้งมีการนำชมสัตว์ในเวลากลางคืนอีกด้วยค่ะ
소리쳐보고 Hey you guys 벗어난 daylight 다 같이 let's say ready go.
เส้นทางการเดินทางการมาสวนสัตว์เปิดเขาเขียว สามารถมาได้โดยรถยนต์ส่วนตัวจากถนนสุขุมวิทบริเวณตลาดบางพระ ให้เดินทางไปตามป้ายบอกทางสวนสัตว์เปิดเขาเขียว ที่มีอยู่อย่างชัดเจนเป็นระยะระยะ ถนนจะลัดเลาะไปตามขอบอ่างเก็บน้ำบางพระ สนามกอล์ฟบางพระ ขึ้นสะพานข้ามทางหลวงหมายเลข 7 จากนั้นตรงต่อไปอีก 7 กิโลเมตร จนถึงปากทางเข้าสวนสัตว์ สามารถขับรถวนได้ภายในสวนสัตว์ และจอดแวะชมตามจุดต่างๆ ได้โดยสะดวกค่ะ
Can sing that can be sung.
Nothing you can say, but you can learn how to play the game. It's easy. Nothing you can make that can be made. No one you can save that can be saved. Nothing you can do, but you can learn how to be in time. It's easy. All you need is love. All
สวนสัตว์เปิดเขาเขียว ตั้งอยู่ที่ตำบลบางพระ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี มีวัตถุประสงค์เพื่อการอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่า สงวนพันธุ์สัตว์ อีกทั้งยังเป็นการสร้างความสมดุลของระบบทางธรรมชาติ เพื่อให้ความรู้ทางด้านการเรียนการศึกษา การวิจัยค้นคว้าและการนันทนาการ เพื่อให้เป็นสถานที่สำหรับพักผ่อนหย่อนใจ และสำหรับการเที่ยวชมสวนสัตว์เปิดเขาเขียว สามารถชมสัตว์ป่าอย่างใกล้ชิดได้ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาค่ะ
All you need is love. All you need is love. All you need is love. Love. Love is all you need.
สำหรับการแสดงความสามารถของสัตว์ จะมีโชว์ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์วันละ 3 รอบ คือเวลา 11 นาฬิกา 14 นาฬิกา และ 15 นาฬิกา 30 นาที ส่วนวันเสาร์อาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์วันละ 4 รอบ คือ 11 นาฬิกา 14 นาฬิกา 15 นาฬิกา 30 นาที และ 16 นาฬิกาค่ะ ทั้งนี้ไม่ต้องเสียค่าเข้าชมเพิ่มใดๆค่ะ
All you need is
นอกจากนี้สวนสัตว์เปิดเขาเขียวยังมีบริการรถกอล์ฟเช่าขับเที่ยวเล่นตามเส้นทางในราคา 300 บาทต่อชั่วโมง สามารถสอบถามรายละเอียดและติดต่อล่วงหน้าได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างค่ะ
Love. All you need is love. All you need is love. Love. Love is all you need. Love is all you need. Love is all you need.
วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะสำหรับรายการ Day Out ในทริปเขาเขียวนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เย้ กลับบ้าน
Yes sir.
เย้เสร็จแล้ว
수많은 촛불에 둘러싸인 밤 내 약지를
บายบายหน่อยบายบายเออ
사랑해 결혼해주겠니 얼굴이 빨개지고
Okay. <laughs> 넌 밤에 뜬 태양 한마디로 야해. 걸을 때마다 흩날리는 매력 너만의 것이 아니라 나의 것도 됐길. 그래서 오늘 내가 나의 값 좀 했지. 물론 촛불은 필수 'Cause you already burn me up. Grand line rapping, you gon' have to turn it up. 오늘의 감독은 나 후의 감동은 너의 것. 감탄만 하지 말고 너를 보여줘. Yeah.
내 볼이 빨개 어쩜 눈, 코, 입도 과감하게 섹시해 못 말리게 생긴 넌 매력쟁이야.